วันนี้เราเฝ้าเดี่ยวพระธรรม1ซามูเอลบทที่18ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่9นะครับ
เมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้ว พระทัยของโยนาธานก็ผูกพันกับจิตใจของดาวิด และโยนาธานทรงรักดาวิดอย่างรักชีวิตของพระองค์ และวันนั้นซาอูลก็ทรงกักตัวดาวิดไว้ไม่ยอมให้กลับไปบ้านบิดาของเขา แล้วโยนาธานก็ทรงทำพันธสัญญากับดาวิด เพราะพระองค์ทรงรักเขาอย่างกับรักชีวิตของพระองค์ โยนาธานก็ทรงถอดเสื้อคลุมที่พระองค์ทรงใส่ พร้อมทั้งเครื่องอาวุธแม้แต่ดาบคันธนูและเข็มขัดประทานแก่ดาวิด และดาวิดก็ออกไปทุกแห่งที่ซาอูลทรงใช้ไปเขาประสบความสำเร็จ ดังนั้นซาอูลจึงทรงตั้งเขาให้อยู่เหนือพวกนักรบ สิ่งนี้เป็นที่ชอบในสายตาของประชาชนทั้งปวงและในสายตาของพวกข้าราชการของซาอูลด้วย เมื่อพวกเขากำลังกลับเข้ามาดาวิด ก็กลับจากการฆ่าคนฟิลิสเตีย พวกผู้หญิงก็ออกมาจากเมืองทั้งหมดของอิสราเอล ร้องเพลงและเต้นรำต้อนรับพระราชาซาอูลด้วยรำมนาด้วยเพลงร่าเริงและด้วยเครื่องดนตรีและพวกผู้หญิงร้องรับเมื่อเต้นรำกันว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ ซาอูลกริ้วยิ่งนัก คำที่ร้องนี้ไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์เลยพระองค์ตรัสว่า พวกเขายกย่องดาวิดว่าฆ่าคนเป็นหมื่นๆส่วนเราเขาว่าฆ่าแต่เพียงเป็นพันๆ นอกจากราชอาณาจักรแล้วดาวิดจะได้อะไรอีกเล่า ซาอูลก็ทรงจับตาดูดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป
ข้อที่1ก็เขียนไว้ว่าพระทัยของโยนาธานก็ผูกพันกับจิตใจของดาวิดและโยนาธานทรงรักดาวิดอย่างรักชีวิตของพระองค์ เฉพาะดาวิดกับโยนาธานได้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะว่าอะไรนะครับก็ ท่าทีของพวกเขาก็คล้ายๆกัน ในซามูเอลบทที่14มีเรื่องโยนาธานมีชัยชนะ1ซามูเอลบทที่17เป็นเรื่องดาวิดก็มีชัยชนะด้วย แต่เฉพาะสองคนนะครับมีชัยชนะได้อย่างไรเพราะว่าสองคนนั้นก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้านะครับเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับคนข้างๆดีได้อย่างไร ถ้าเราคิดซึ่งกันและกันเท่านั้นรับผลดีไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราขึ้นอยู่กับพระเจ้าทีละคน ต่อไป เรากับคนข้างๆนะครับมีความสัมพันธ์ดีแล้วก็ ความสัมพันธ์ก็แข็งแรงขึ้นได้นะครับเพราะเขาก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้าตลอดโยนาธานก็เช่นเดียวกันดาวิดก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น สองคนก็สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ในพระเจ้า ข้อที่4เขียนไว้ว่าโยนาธานก็ให้ดาบขาวแก่ดาวิดด้วย ในเวลานั้นดาบนะครับก็เป็นเอาเครื่องอาวุธสำคัญมากนะครับ ก็มีแต่ กษัตริย์กับโยนาธานสองคนมีดาบเท่านั้นเอง แต่โยนาธานก็ให้ดาบแก่ดาวิด เพราะว่า เขารักดาวิดมากแต่ศาสนาจารย์บางคนบอกว่าโยนาธานเข้าใจว่าดาวิดจะเป็น กษัตริย์ในอนาคตเขาเห็นด้วยเหตุฉะนั้นเขาได้เสื้อ แล้วก็ดาบแก่เขาด้วยพูดอย่างนี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้ว หลายคนก็ยอมว่าดาวิดเป็นคน ถูกต้องคนดีไม่ใช่โยนาธานเท่านั้นประชาชนทุกคนก็ชอบเขาเหมือนกัน แล้วโยนาธานก็มีชัยชนะบ่อยๆขอโทษนะครับ แล้วดาวิดก็มีชัยชนะบ่อยๆเพราะฉะนั้น ซาอูลได้ตั้ง ดาวิด เป็นหัวหน้า ทหารนะครับในข้อที่5หัวหน้าทหารนี้นะครับคือเป็นหัวหน้าทหาร100คน แล้วก็ต่อไปนะครับเขาได้เป็นหัวหน้าทหาร 1,000 คนด้วย หมายถึงว่าพระคัมภีร์1ซามูเอลกำลังอธิบายว่า ดาวิดกำลังตำแหน่งสูงเร็วขึ้นไปแต่เฉพาะไม่ใช่ตำแหน่งอย่างเดียวนะครับชื่อเสียงเขาก็สูงเร็วมากเหมือนกันนะครับอยู่ในข้อที่6และข้อที่7หลายคนต้อนรับ ซาอูลกับพวกทหารซาอูล แต่เวลานั้นเขาร้องเพลงว่าอะไร เฉพาะข้อที่7เขียนไว้ว่าซาอูลฆ่าคนเป็น พันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆร้องเพลงอย่างนี้ด้วยนะครับจริงๆก็หลายๆคนกำลัง ชื่นชมดาวิดมากกว่าซาอูลเขาบอกว่า ซาอูลฆ่าคน พันๆแต่ดาวิดฆ่าคนหมื่นๆเป็น10 เท่าพูดอย่างนี้ด้วย แต่จริงๆแล้วนะครับซาอูลไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้นะครับคือว่าซาอูลก็เป็นกษัตริย์รับการชื่นชมตลอดใช่ไหมครับแล้วก็เขาตำแหน่งสูง แล้วก็ทุกคนก็พูดดีกับซาอูลเท่านั้นเอง ไม่เคยถูกเปรียบเทียบกับคนข้างๆเลยนะครับ แต่เป็นครั้งแรก ซาอูลก็อารมณ์เสียมากนะครับอยู่ในข้อที่8และข้อที่9นะครับ ข้อที่9บอกว่าซาอูลก็ทรงจับตาดูดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปเมื่อเรา ดูตานะครับเมื่อเราจับตาดูนะครับ ก็ดูได้นะครับดูว่าอะไรครับด้วยความรักใช่ไหมครับเราก็ดูได้นะครับด้วยความสนใจ แต่ตอนนี้ซาอูลกำลังจับตาดูให้ดาวิดคือ ดูว่าอะไรครับด้วยความอิจฉาใช่ไหมครับ ความสงสัยด้วยเหตุฉะนั้นเขากำลังมองดูดาวิด ด้วยความอิจฉาความสงสัยรู้ไหมครับถึงกี่ปีนะฮะ10 ปีนะฮะ10 ปีก็ ซาอูลก็ได้ เป็นชีวิตอย่างนี้แหละก็เสียดายนะครับซาอูลครั้งแรกพระเจ้าทรงเรียกเขาพระเจ้าทรงเห็นว่าเขาเป็นคนสัตย์ซื่อคนถ่อมใจ ท่ามกลางเขาก็พระเจ้าองค์เดียว แต่เวลาผ่านไปเขาก็เปลี่ยนด้วยนะครับว่า เขาสนใจ ประชาชนมากกว่าพระเจ้า เขาอยากจะฟัง ชื่นชม อยากจะฟังอ๋อซาอูลก็เก่ง ซาอูลก็ทำดีมาก อยากฟังอย่างนี้ด้วย แต่ว่าโกเลียดาวิดแต่ว่าดาวิดขึ้นมานะครับเขา ได้รับการชื่นชมมากกว่าซาอูลเหตุฉะนั้น ซาอูลก็กำลัง จับตาดูดาวิด เรื่อยๆนะครับเมื่อซาอูลฟังว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆเขาต้องเข้าใจว่านี่เป็นพระสุรเสียงของพระเจ้านะครับเพราะว่า ซามูเอลก็เคยบอกแล้วว่าพระเจ้าทรงทิ้งคุณแล้วเพราะว่าคุณไม่เหมือนกับเมื่อก่อน ท่านั้นซาอูลก็ต้องกลับมาหาพระเจ้า แต่ว่า ไม่ใช่ซาอูลใช้โอกาสนี้อย่างนี้นะครับเขาก็ให้โอกาสแล้วก็เขาก็คิดแค่อิจฉาดาวิดเท่านั้นเอง ซาอูลฆ่าคน พันๆดาวิดฆ่าคน หมื่นๆแล้วก็เขาอิจฉาดาวิด ก็10 ปีด้วยนะดาวิดนะครับยังเป็นเด็กใช่ไหมครับแล้วก็เขา ก็กำลัง รับการชื่นชมนะครับ เช่น ที่ชายแดนนะครับทหารคนหนึ่งก็เขาทำดีมากแล้วก็ ในเขาทั้งวัน ใช้ชื่อเขาได้ใช่ไหมครับชื่อเสียงดังได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ คิดถึงใครนะครับคือ นายกใช่ไหมครับ หัวหน้าเพราะว่าเขาดูแล ประชาชนดีแล้วก็ เรากำลังดีขึ้น ก็เช่นเดียวกัน หลายๆคนกำลังร้องเพลงว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆในสมัยโบราณพันหรือหมื่น แสดงว่าใหญ่เท่านั้นเอง แล้วก็พันต่อไปหมื่นหมายถึงว่าการรับใช้ซาอูลก็ดีมากดีมากพูดอย่างนี้เท่านั้นเองแต่ซาอูลก็ฟังว่าอะไรครับ ก็รู้สึกตัวเองเป็นคนเล็กน้อยแต่ดาวิดกำลังคนใหญ่ขึ้นเขาอิจฉาอย่างนี้ด้วย เพราะว่าเขามีความกังวลว่า เขาถือรักษาเป็นกษัตริย์ได้หรือไม่ เขาไม่คิดถึงพระเจ้าไม่ดูพระเจ้าเหตุฉะนั้นเขาคิดถึงประชาชน ชาวอิสราเอล เขาดูดาวิดเท่านั้นเอง แล้วก็อิจฉาดาวิด ก็10 ปีนะครับ ในปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะครับส่วนมากชีวิตเขาเหมือนซาอูลนะครับ อยากจะรับการชื่นชม เปรียบเทียบกับคนข้างๆ ถ้าผมเก่งกว่าเขารู้สึกวันนั้นก็ดีมาก แต่วันต่อไปถ้าเปรียบเทียบกับคนนี้นะครับ เปรียบเทียบว่าฉันเป็นตัวเล็กรู้สึกก็ อารมณ์เสีย แล้วก็หนักใจด้วย เพราะเขากำลังเปรียบเทียบกับคนข้างๆเท่านั้นเอง ซาอูลกับดาวิดแตกต่างกันอะไรครับซาอูลก็คิดถึงคนข้างๆเท่านั้น แล้วก็ ไม่รับการชื่นชมนะครับ เขาก็หนักใจมาก แต่ดาวิดแม้ว่าเขารับการชื่นชมเยอะ แต่เขาก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นเอง เหตุฉะนั้น ต่อไปซาอูลจิตใจซาอูลก็ เหมือนเด็กๆนะครับเขาก็อิจฉามากแต่ดาวิดเป็นเด็กแต่ว่าจิตใจเขาก็เหมือนผู้ใหญ่ เขาก็มองดูน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยถ้าเราโตขึ้นใหญ่นะครับใหญ่โตขึ้นนะครับเราก็สามารถ ชื่นชมคนข้างๆได้นะครับ ถ้าเราจิตใจกว้างขึ้นนะครับ คนคนนี้ทำดีมากเราชื่นชมเขาได้นะครับแต่ถ้าเราจิตใจเล็กๆแล้วก็ไม่ขยายนะครับ เราคิดตัวเองเท่านั้นตลอดแล้วก็อิจฉาคนข้างๆตลอด ขอพระเจ้าทรงพระพรทุกคนอยู่ที่นี่นะครับเป็นคนที่มีจิตใจกว้าง และเติบโตด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันครับ